안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแล้วก็ Blackpink นะครับสาวโรเซ่อีกคนให้ทุกคนได้ติดตามกันนั่นเอง เริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องของลิซ่านะครับเรื่องนี้เรียกได้ว่าทุบทุบทุบกันเลยนะครับลิซ่าเนี่ยทุบเพลงวงตัวเองไปแล้วเรียบร้อย คือสถิติเนี่ยสลับกันแบบสนุกสนานมากๆเลยเป็น Blackpink เนี่ยเล่นกับสถิติเก่งมากๆนะครับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยได้มีการออกมาอัปเดตข้อมูลว่า Money นะครับได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง กลายเป็นเพลงที่สามารถจะเกาะชาร์ตหรือว่าติดอยู่บนชาร์ตของ Spotify Global Chart เนี่ยได้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของศิลปินหญิงในวงการ K-pop เลยนะครับซึ่งการยืนชาร์ตเนี่ยก็เป็นการยืนชาร์ตแบบ global ทั่วโลกนะครับใช้ระยะเวลาไปทั้งหมดในตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด วัน ซึ่งระยะเวลา สองร้อยห้าสิบแปด วันของ Money Lisa นั้นนะครับเอาชนะหรือว่าทุบสถิติเดิมของเพลง How You Like That นะครับซึ่งก็เป็นเพลงของวงนั่นเอง Blackpink นะครับที่ใช้ระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด วันนะครับ Money ทุบขึ้นมาได้เกาะชาร์ตได้ยาวสุด สองร้อยห้าสิบแปด วันแล้ว และก็ยังคงนับไปต่อด้วยในตอนนี้เพราะว่ายังอยู่บนชาร์ตยังไม่ไปไหนเลยด้วยนะครับสถิติเนี่ยดีมากๆเลยเรียกได้ว่าแซงมาหมดไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็ตามนะครับเป็นศิลปินเดี่ยวคนเดียวด้วยที่อยู่ในท็อป สิบ นะครับซึ่งลิซ่าเนี่ยปังของจริงดูจากผลงานแล้วก็ยอดการันตีด้วยความปังนี้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบแปด วันบนชาร์ต Spotify Global ไม่ธรรมดานะครับเพลงปล่อยมานานแล้วไงลิซ่าไม่แคร์ก็มันยังปังอยู่นี่จะให้ทำยังไงเป็นศิลปินเดี่ยวเพียงแค่คนเดียวด้วยที่ติดอันดับอยู่ในท็อป ห้า นะครับและในท็อป สิบ เนี่ยต่อให้จะมีใครวงไหนที่ปังแค่ไหนก็ตามแต่ Money ของลิซ่าเนี่ยขึ้นมายืนหนึ่งแล้วนะครับในตอนนี้แฟนๆทุกคนก็อย่าลืม stream Money กันต่อไปนะครับเพื่อความปังของลิซ่าแล้วก็สร้างตำนานบทใหม่ให้กับลิซ่าขึ้นไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นแวะมาอัปเดตกันต่อกับลุคปังๆสวยๆเลิศๆของโรเซ่นะครับในงานของ sulwhasoo ซึ่งลุคนี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าโรเซ่คือสวยสุดใจมากเลย มาในชุดเดรสขาวนะครับที่มีความเปิดไหล่โชว์ให้เห็นไหล่สวยๆของโรเซ่ตัดกันกับสีผมของโรเซ่ที่เป็นสาวผมบลอนด์ตั้งแต่เกิด กระโปรงที่มีความแบบว่าสวยงามมากๆชุดนี้ของโรเซ่แฟนๆหลายๆคนนะครับที่เป็นเมนโรเซ่เนี่ยก็ยกให้เป็นชุดที่ปังแล้วก็เลิศที่สุดติดอันดับท็อปของโรเซ่กันเลยเวลาที่ออกงาน ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่างานนี้โรเซ่เนี่ยสวยจริงๆแล้วก็โดดเด่นมากๆโรเซ่กับ sulwhasoo เนี่ยเหมาะกันสุดๆใครที่เป็นแฟนคลับของโรเซ่ได้เห็นชุดนี้แล้วนะครับชอบกันหรือเปล่าให้คะแนนกี่คะแนนกันเต็มสิบกับลุคนี้นะครับที่โรเซ่เนี่ยใส่ไปออกงานของ sulwhasoo นะครับแบรนด์ชั้นนำของเกาหลีเลยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าชอบหรือเปล่าโรเซ่สวยปังอลังการมากแค่ไหน นี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็โรเซ่สองสาวจาก Blackpink ที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลย และต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเสียงรบกวน เพราะว่าข้างบ้านเนี่ยกำลังก่อสร้างบ้านกันหนักหน่วงมากๆเลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง